สวัสดีจ้า
คือสวัสดีไว้แท้ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ป้องปก แล้วก็พี่น้องป้องไป สุผู้สุคน เออ โอ้ย ยากเวียกยากการยากงานครับพี่น้อง จนฮอดค่ำฮอดมืด แล้วเวียก แล้วงานก็สิไปหาแนวกินเขานะ ไหนล่ะ ยายจ่อย
จ้า
ย่างไปทางไหน
ออกมาทางนี้ก็ได้จ้า
อันนี้มันย่างไปได้บ่เนี่ย
บ่ได้แล้ว มันแห้งอยู่อะ
ฮะ
มันแห้งกับมาได้อยู่จ้า มันแห้งอยู่
นี่ เบิ่งยายจ่อยครับพี่น้อง
เด้อ
เพิ่นเทปูน เพิ่นสิเฮ็ดห้องใหม่เพิ่นนะครับ เอ้า บ่ได้เข้าครัวติมื้อนี้
บ่จ้า
เอาไฟส่องหน้า
ไฟส่องหน้า มันนี้จะเด้อ
เอายายจ่อยก็เป็นช่างปูนพร้อมติ
จ้า
วัดโธ
ย่างเลยจ้ะ
เอามันยังคือเป็นขี้ตมอยู่พี่
ไอ้บอสบอกว่าพอน้ำ พอน้ำแล้ว น้ำบ่พอจ้า
อ๋อ
ก็เลยได้ขัดจ้า ให้น้ำมันแห้งนะจ้ะเด้อ กูละ
ห้องเก่าฝนตกมาสุดมาวันนี้ก็เฮ็ดใหม่เนาะ
บ่จ้า
ฮะ
มีผ้าคลุมอยู่ สังกะสีก็มีอยู่จ้ะ เดี๋ยวหอบมาคลุมเองดอก
เอาบ่มีคนเฮ็ดซอยติยายจ่อย
มีอยู่ไกลกับบอสนี่ล่ะ
ฮะ
มีอยู่ เขาไปหากินข้าวกินน้ำอยู่จ้ะ
เจ้
จ้า
ตัวสิขัดแล้ว ตัวสิขัดแล้วสิบ่ดึกตืบพุ่นบ่
เดี๋ยวก็ผู้ละไต้ปูทอดแกงพอดีจ้ะ
โอ้ ขัดแล้วไว้เด้อ มันสิได้ไปหาไต้ปู
จ้า
นะครับพี่น้องเพิ่น
พี่น้องเพิ่นอยากกินปูสั่งมาได้เด้อ
เออ
มาเอาเด้อบ้าน
ปู
นะจ๊ะ
ขายพิเศษสุดๆนะครับ มาเอาเองนะครับ ตัวละ 2 บาท ตอนนี้ปูค้างไว้ประมาณ 600 ตัว แล้วก็ออเดอร์ ขอบคุณออเดอร์นะครับ พี่น้อง ขอบคุณออเดอร์ ที่สั่งมารัวๆนะครับ
จ้าจ้า
รับรองว่ามันแท้แน่นอนครับ
แม่นจ้า
ปูนานะครับ ปูนาไอ้ ส่งคนไว้
ส่งเอาปูมาส่ง
ส่ง
เอาปูมาดิ
เอาปูมาโฆษณาหน่อย หากินง่ายเนาะ
หมดแล้ว
มันเด้อท่านว่า สวัสดีครับ พี่สาวนะครับ
ฟ้าวมาเด้อ คันอยากกินปูนะทั้งคุณ มันที่เซามันก่อน
ตอนนี้ชลบุรีนะครับ วันนี้ปู
จ้า
แบบไต่งอมแงมงอมแงมเลยครับพี่น้อง อันนี้คือมาไลฟ์สดอยู่หม่อง
แคมป์จ้า
สถานที่แคมป์นะครับพี่น้อง ให้เบิ่ง
จะแจ้งเนี่ย
เนี่ยเบิ่งแจ้งๆ เนี่ยครับ นี่บาง อันนี้คือสงคอนวอยนะครับ สงคอนวอย ว่าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้ เป็นบังไปหาปูมามากันเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ไหน
นี่เด้
อันนี้แปลวมาบางแรงกันบ่
ครับ
นี่นะครับ เป็นถังเลยนะครับ บ่แม่นเป็นคุนะครับ เป็นถังพี่น้องนะครับ
อันนี้ 100 ฟานะครับ 100 ฟากับ 200
นะครับ เย้ย ผู้ใดอยู่ใกล้ในเขตชลบุรีนะครับ สั่งปู ปูหลายคักบ่ หลายครับ อ้าย หลายครับ หลาย บ่ต้องไปสั่งปูเน่าอยู่นำตลาดนะครับ <laughs> แม่พี่น้องเขามารัวๆ เลยครับ
อันนี้สดๆ ครับ
นี่สดๆ นะครับ อันนี้เพิ่งไปเอามาบ่ สัมภาษณ์คน ฮะ
กำลังไปเอามาครับเมื่อกี้นี่ครับ
เพิ่งไปไต่มาเหมือนกันเนาะ
แม่นนะครับ
เดี๋ยวจักหน้อยเฮ็ดอันนี้แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งไต่อยู่บ่อนใดเนาะ
แม่นครับ ปูไล่เลยแหละครับ
เลยเพื่อน
ตัว
สวยเลยเนี่ยทางนี้นะ
ตัวละ 2 บาทเนาะ
แม่นครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ย่าเนาะ ไล่ใส่กันโลดพอได้ออม อันนี้เดี๋ยวพี่น้องสั่งมาเด้อครับ หมื่น ตอนนี้อยู่ประมาณจัก 400 ตัวนะครับ
มักแรงเบิดไปแล้ว 300
ทำอ่องปู เอามาขายแน่ เอาไหมครับเจ๊ เอาไหม เอาไหม ตอนนี้มาสดๆ นะ ในถังนี้ประมาณ 100 กว่าตัว
เป็นร้อยจริงๆ ข้างในน่ะ เป็นร้อยตัวเลยนะ
นะครับ ถ้าเจ๊จะเอา เดี๋ยวผมเอาบอกลูกน้องเอาไปให้ที่บ้านเลยนะครับ อันนี้คือ อันนี้ฝีมือของสงคอนวอยนะครับ อ่อมเป็นตาแซ่บนอจ้าครับ อันนี้คือช่างใหญ่นะครับ ผู้เชี่ยวชาญใน <laughs> นะครับ ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ เพราะว่า <laughs> เราเป็นคน
ช่วยงานครับ ช่วยงาน
มาช่วยงาน ช่วยงานบ้านใด เจ๊จะเอาได้เลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าจองก่อนได้ก่อนนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ปู อันนี้เพิ่งไปจับมาใหม่ๆ สดๆ นะครับ
นะครับเด้อ
สงคอนวอยนะครับ สั่งมารัวๆ นะครับ วันนี้นะครับ โฆษณาให้อาจารย์สงคอนวอย ปูนา โอ้ แซ่บพี่น้อง มันเงาๆ นะครับ แล้วก็ อันนี้สวัสดี นี่ดิ พ่อใหญ่อ้วนเรา ฮะ เอาไหนบอกว่าช่วยงาน เดินหลบ
ช่วยครับเนี่ย รอ
ลาบปูนาแซ่บคัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บคักนะครับ มา มา มาครับผม ผู้สั่งนะครับ คันไปนำตลาดนี่ได้ปู ปูบ่สดจังซี่นะครับ ปูนาบ้านเฮานี่ อ่อมแกงป่นเนาะ โอ้ ยายจ่อยแม่
จ้า
ว่ามันสิแล้วง่ายบ่นี่ สิได้ไปไต่
ไปค่ะจ้า ไป สิไปรอบนี้แหละ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว
มันสิ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องไต่สดๆ นะครับ ออเดอร์ เอาออเดอร์ตอนนี้นะครับ ของเสี่ยสงตอนนี้นับตัวเลยนะครับ
ตัวละ 2 บาทจ้า บ่แพงบ่นี่ดอก
พอได้
พอได้ซื้อยาสูบซื้อยากินอยู่
พอได้ค่าแบตเตอรี่ค่านี่พี่น้อง ผู้อยู่ใกล้นะครับ ตอนนี้ของเสี่ยไอ้สงคอนวอย ตอนนี้มีจักโตเพิ่นว่า
200 กว่าครับ
200 กว่า ตัวละ 200 สองสองเป็นสี่
450
โอ้ย 450 กินอยู่หมดบ้านเนาะ
จ้า
โอเค หมดในคืนนี้แน่นอน
ครับ
นะครับ พี่น้องเอามาเด้อพี่น้องผู้อยู่ คนที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ สนใจ
จับไปเบิ่งเนี่ย ไปเบิ่งเอารถเนี่ย จัก
ตัวใหญ่ปานใด
มีแต่ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ นี่มันนี่ปู
มันเงาๆ
มันจ้า
ตัวใหญ่
แกเบิ่งบ่สุด นี่ตัวมันจ้า มัน
บ่ต้องไปล้างขี้ตมยากครับพี่น้อง
แม่นจ้า เพราะว่าปู เนี่ย จับผมไว้เลยตัวแม่ ตัวผู้เพราะว่ามันดับแนวหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้ขัดมันหรือขัดหยาบครับเนี่ย
ไออีกรอบนึงครับ จบเลยครับ
ฮะ
อีกรอบนึงจบครับ
ว่าจะบ่ฮอดเที่ยงคืนพุ่นเด้อ
จ้า ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวพาไปไลฟ์สดก่อน
ไม่แข็ง
เดี๋ยวไล่เบิ่งปูก่อน
ไปเบิ่งอันไลฟ์สดหม่องปูเนาะ
จ้า จ้า
หม่องที่ไปส่องปู เอ้า สองคนไว้เตรียมไฟ โอ้ มันอาบน้ำแล้ว มันจะไปได้
หลายยังงานน้ำโคกยัง
ให้พี่ไปเนี่ย ไปนำเขา
เอา
ยืมข้าววะ
อาศัยไฟหน้าน้ำแน่มัน
อยู่เข่าเนาะ
สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ว่าแล้วก็อยู่เข่าโม่มาบ้าน
ฮะ
ได้หลายแล้ว
เออมา
อันนี้ถังไงได้ใจได้เนี่ยถังประมาณ 25 โลเนี่ย
โอ้ย พ่อใหญ่
ถังไงเนี่ย
พ่อใหญ่
อันนี้ประมาณอยู่2 โลหรือ3 โลเนี่ย
เออ เบิ่ง
อยู่ปุ๊บ
เบิ่งพุงเรานี่
กินแต่ปูครับ
ฮะ กินปูอ้วนจนเลยดิ ฮะ ยังก็ยายจ่อย
ล้วนจ้ะมันมีแต่ตัวแม่ละจ้ะ
ฮะ
โอ้ตัวแม่ครับ
ปูโอ้ปูงามเนาะมีแต่ตัวงาม
เนี่ย งาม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 จ้ะ
อืม พอได้
นี่ตัวผู้นะจ้ะเด้อนี่ดอกมันเนี่ย เนี่ย ตัวผู้เนี่ย
อ๋อมันอยู่มืด
อะนั่น
ฮะ
ไว้
ถ้าตัวผู้
เออยังมี
เป็น
อะน้องมันจะเล็กไง
ยังมีมัน
นะ
มีมัน
จะใส่ให้
เป็น โอ้เป็นอาณาจักรยายจ่อย
จ้า
เพิ่นเฮ็ด
ที่ผมอยู่ไหม
หม้องอยู่ใหม่ครับ
จ้า
อืมกู้เพิ่นมาเท่าไหร่ล่ะยายจ่อย
แสนกว่านี่ละ
เฮ็ดใส่อีกซั่นว่าหัวหน้าก็พัด
อ
มอง
ยู่เข้มละลื้อบ่งเก็บขวางเฮ็ดหอง
<laughs> สวัสดีครับ
จ้าพวกเราเนี่ย
<laughs> คุณพี่
ชักโครกตั้งเทื่ออยู่พุ่นน่ะ
ไอ้สมจิตหิมะครับ มองตูบเขามันพังครับเอ้ย
เฮ็ดไหมจ้าเฮ็ดไหม
บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดหรอกครับ
จ้า
แต่มันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ
พังเบิด
เออ
บอกไว้ของกับบ่มี
เออ
บอกคนอยู่กับบ่มา
เออ
นี่หัวหน้าสงฆ์คนบอย
เออ ต้องไฟเป็นสายตรวจแท้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีมาไปแล้วเฮ้ย
เออ
เอ้าหัวหน้ารัน ว่าไงครับ
เออเราซื้อไว้เราสัมภาษณ์ปลาก่อน
ชื่อรันไหมเหรอ
ฮะ
ครับ
น่ะ
ฮะปลา
รัน
มาช่วยเพื่อนจ่อยไง
ชื่อรัน
อ๋อเออพี่รันนะ
ครับพี่รันครับพี่รัน
โอ้โหโน่นนะครับ
บ่ได้ขาดเอารูปชื่ออะไรพี่รัน
นะ
รูปแบบขัดมันอ่ะไม่ได้ปั่นนะ
เออ
เอารูปแบบคันมันเหรอ
เออรูปเลยรอมันแห้งทีเดียวก็รูปเลย
อ๋อนี่อันนี้ช่างใหญ่
อ่ะโอ้ตูดทำไมไม่ขาวไว้ตูดดำเลย
ช่างใหญ่พี่รันนะครับ เออยายจ่อยก็จี
มุมนี้
อีกรอบนึงก็จบแล้วเนี่ย
เฮ้ย เชียงจ้า
ฮะ
ถ้าได้อีกรอบนึงก็สวยเลยเนี่ย
จ้าจ้า
ฮะ
เดี๋ยวพาไปดู ที่
บ่เอาสิคัดอย่างเดียวก่อนค่อยไปเฮ้ยจังได
อีกรอบนึงสวย
โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ยมันเด็กได้จากทุ่มเลยโทรศัพท์กูได้ไหมจากทุ่มเลย
จับปูก่อนไล่ชดตอน
เออสิพาพี่น้องไปเบิ่งหนองปูนะครับ
จ้า
เลี้ยงเป็นบ่อธรรมชาติ เดี๋ยว เอาไล่นี่จบแล้วก็เขาค่อยไป
อ้าว ดูคนเล็กมามามาไปเร็ว
เอ้า โอ
มาดิมาพี่
้
นี่สยาเกือบกับบ่ใส่
ผู้ใด ฮะ ได้ยินแต่เสียงเว้าติ
มาพี่โลพี่โลมามา
ฮะ
พี่ ไอ้ยังไม่นี่ มันเตาอ่ะ
บ่ทันเข้าบ้านติครับท่านว่า เข้าบ้านจังไดครับ บ้าน พวก บ้านหัวหน้าน้ำท่วมเนาะตอนบ้านข่อยแคมพังเนาะ
แก้มปังครับฝนตกคือกันแล้วครับ
นี่นะครับนี่ก็
ฝนตกเบิด
เสียโจ้โอ้หัวหน้าโกพัดเพิ่นว่า
นี่ครับ
อันนี้คือว่าเจ๊กอยนะครับ สุดยอดนะครับ แคม ค่อย เดี๋ยวขัดแล้วเขา
ครับครับจังไปก็ได้ครับ
ไล่อีกรอบนึงเนาะ
ครับครับ
เอาข่อยต้องใส่บูทป่ะเนี่ย
โอ้มีให้ใส่ครับผมบ่ใส่ก็ได้ผมมีถุงผ้าอยู่
พี่กินเขาไปจ้ะ
เอาผู้ใดเนี่ย ฮะ
ค่อยสิว่างไหน มีข้าวเหนียวเป็นกล่องค่ะ
อันนี้แก้วนะครับแก้ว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 นะครับ แก้วแก้วอันนี้คือ หางเครื่อง แมวน้อยแมวน้อยสะเดิดอีกผู้หนึ่งนะครับต่อไปโควิดซ่านะครับเมื่อเวทีแมวน้อยนะครับนี่ครับ
แล้วเจอกันค่ะ
สวยแน่นอนนะครับเมื่อไม่ต้องห่วงนะครับ
งามดอกแค่ว่า
เอวลันปัดลันปัดนะครับ
เอา เดี๋ยวอย่ารอที่ละฮะ
อันนี้ก็ หางเครื่อง นะครับ อันนี้คือน้องนิดนะครับ
นิดนิดนิดดูกล้องหน่อยแล้วดูกล้องหน่อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นางเอก น้อย สวัสดีค่ะ นี่นะครับ บรรยูบรรเศร้าทีมงานนะครับ พี่น้อง
ครับผม
พายุมากัน ลม เนาะ
ครับ
โอ้ตามอายุไขของพายุ
ครับ
โอ้ตามอายุไขก็คือตามมัน
ตามสภาพของที่อยู่ครับ10 กว่าปีแล้วครับที่เฮ็ดมาเนี่ยครับ
ซ้ำซ้ำอยู่สลัมคลองเตยนะครับ
ครับ
พี่น้อง
ซอยตันครับซอยตันอยู่เลย
อยู่ตามสภาพเนาะ
ครับ
ยายจ่อยก็
จ้า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่านะครับ พี่น้อง
จ้าผมจ้าผมหมดแล้ว
ผู้ โค
กัน
โควิดซ่าก็
จ้าจ้า
เตรียมทีมนะครับ
จ้า
แมวน้อยสะเดิดนักร้องหางเครื่อง ม่วนกัน
ม่วนคือเก่า
กรุ๊ป นะครับ
จ้า
เอ้าเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดแล้วนี่เปิดประเทศแล้ว
สิ้นเดือนนี้แหละจ้า
ตั้งเป้าหมายว่าจัดแน่นอนแล้วเนาะยายจ่อย
จ้า สิ้นเดือนจ้ะ
พอได้ม่วนซื่นกันนะครับ
ทั้งหมดหมู่ว่ามวนน้ำกันนะครับเด้อทั้ง ค่ายใหญ่นะครับของบอส ครับ หนุ่มมาดโก้ยมนินทร์นะครับ มาอยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ ใช่ได้ยินข่าวมาแว่ว ครับผม จ้าโอ้ยหน่อยลืม
ยำเฮ็ดเวียกก็
จ้า
ครับตัวนั้นยำคุยกับจ้าตัว
จ้าจ้าจ้า
นี่ครับ พี่น้องยายจ่อยตัวจริงเสียงจริง เอาเฮ็ดเวียกมันมือได้แนวแก้ไปยายจ่อย
โอ้จากแล้ว FC ส่งมาให้ผมเนี่ยโอ้ยดอกได้อยู่จ้าได้วันหลายดอกพอกินข้าวแซ่บเฮ็ดงานได้นอนหลับฝันดี
อ๋อ
จ้า
บ่ได้จักขวดสองขวดก็สิไข่แน่เนาะ
จ้า
เอาไปเบิ่งอันนี้มันเป็นจังได แล้วสิได้
ใกล้ครับ ใกล้แล้ว
อำลาพาจากพี่น้อง
ดีใจอยู่ครับ
เดี๋ยวละไลฟ์หน้าเฮาสิไป
จ้า จ้า ส่องอีปู ไปเบิ่งอีปู
เบิ่งบรรยากาศที่ว่าปูมาแต่ไสเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า คันมื้อนี้ฟ้าฝนบ่ตก มื้อไหนบ่ฮ้องแล้วก็ ฟ้าฝนเป็นใจอยู่ คือยังหัวหน้าส่งคอนวอยแหละครับ หัวหน้าส่งคอนวอยก็ได้
อันนี้มันไปมาก่อนต้องหันได้เกือบ 100 กว่าตัว
ประมาณชั่วโมงเกือบ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะเด้อ
เอา ไต่มัน พี่น้อง
แล้วเบิ่งไปอีกไร่หนึ่ง ไม่เป็นจังใด อีได้บ่
อันนี้คือลานปูนนะครับ ไม่ใช่ลานคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง
เทปูน ยายจ่อย เฮ็ดห้องจ้ะ
เทปูน
ย้ายข้างในมาอยู่ข้างนอก แล้วก็เฮ็ดข้างในแล้วก็ย้ายข้างในเก่าละ
หมดมื้อยังค่ำนะครับพี่น้อง บ่ได้เบิ่งเพจเบิ่งเฟซเบิ่งหยังนะครับพี่น้อง ยากกับเวียกกับการกับงาน เร่งฟ้าวเลยมันแล้วนะครับ เพราะบ่อนอยู่บ่มีเนาะยายจ่อย
จ้า ย่านฝน
ต้องฟ้าวเฮ็ด
ฝนก็ครึ้มเนี่ย เป็นตาย่านฟ้าฮ้อง
อ่ะ พี่น้อง
จ้า
มายายจ่อยมาพี่ เอาพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ปลาขาวม้าขอมหัว เอาทั้งพี่ก็มืดเนี่ย โอ้ หา
แจ้ง แจ้งทุกคน
<laughs> ย่างของค้ากัน <laughs> คือเก่า คือเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ จ้า คือเป็นไอ้หนุ่มก่อสร้างเต็มตัวนะครับพี่น้อง
จ้า
พอ
มีอีก
พอได้แล้วเวียก
มีอีก มีอีก นะ จ้า
มืดก็ตามมืดแล้วยาย
จ้า จ้า จ้า
พอได้ พายุมาถล่มพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ด พอเฮ็ดให้มันได้แล้ว
แม่นจ้ะ
ว่าซั่นก็บ่มีบ่อนอยู่เนาะยายจ่อย
จ้า
ไอ้หนุ่มก่อสร้างนะครับ พี่ธนินทร์บ้านกกแค แล้วก็ยายจ่อย
จ้า
ยายจ่อยบ้านกกแค
จ้า ยายจ่อย
คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ จ้า พี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟสะเดิด สาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้า แล้วก็ช่องยูทูบก็ฝากไว้คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ
จ้า สั่งซื้อได้ตามปกติทุกวันนะจ๊ะ
ช่องยูทูบของผม
จ้า สั่งซื้อได้นำ
เดี๋ยว ช่องยูทูบข่อยก็มีเด้
จ้า มีครับ มีจ้า มีจ้า
พิมพ์คำว่าพี่ธานินทร์บ้านกกแคนะครับ จ้า พี่น้อง
พี่ธานินทร์
ลูกอีสานบ้านเฮา
จ้า
คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ไอ้หนุ่มแวงน้อยนะครับ พี่น้อง
จ้า
ครับ เอา ยายจ่อย
จ้า
เดี๋ยวไลฟ์หน้าพี่น้องสิเบิ่งบรรยากาศไต้ปู
จ้า
ตู้ไป
จ้า
ตู้ไปนี่ ตู้ไป
ตู้ไปกับ
ไต้ปู
ไต้ปูแล้ว ตู้ไปนะจ๊ะเด้อ
ครับพี่น้อง
เบิ่งไลฟ์สดไต้ปู จ้า
อยู่ท่งอยู่ท่าครับ เฮ็ด มันอยู่บางเสาพายุมาพี่น้องเอ้ย ฝากไว้พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ฮักแพงสู่ผู้สู่คน
จ้า
นะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็กล่าวคำว่า จ้า สวีดัสสวัสดี
จ้า สวัสดีจ้า